ไปวัดมั้ย เห็นว่ามีห้องด้วยห้องมีนานกินเด พี่บัวครับ พี่บัวครับ ว่าไงวัยรุ่น กำลังฮิตคำนี้ใช่ไหม ว่าไงวัยรุ่น ช้างที่เขาหลุดอ่ะจับได้ยังครับ เรื่องวุ่นๆอีกแล้ว สังกัดสู้เขียว น่าจะไปแข่งโอลิมปิกนะ ยังเลย ยังหาไม่เจอ ว้าว อยู่ใส่เนาะเดี๋ยวก็เจอนะ เดี๋ยวก็มีคนแจ้งเองว่าเจอช้าง บริเวณนั้นบริเวณนี้ เจอช้างตรงนั้นตรงนี้ แม่หัวใจจะวาย เป็น100 ปีนะคะ ได้ครับ บัวครับ บัวหันมานี่หน่อยลูก ไม่ครับผมก็ปกติครับ ผมไม่เป็นไรนะ ผมก็ปกติแล้วครับ ก็ ปกตินะครับลูกชายข่อยเด้อ บ่ดื้อดอกไม่เคยดื้อกับผมหรอก ถึงจะเห็นผม เลาะๆแร่ๆกับเขานะครับ พอถึงเวลานี่ บัวก็เชื่อใจพ่อที่สุดนะ อืม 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 ส้มขี้ดื้อ เอช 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 เอชเอช ตีเลย เอชเอช เฮ้ยเขาเป็นขนสีขาวด้วยนะ ขนเขาเป็นสีขาว บัวส่งสัญญาณแบบแม่ต้องวิ่งนะ1661ต้องวิ่งนะบนล่าง <laughs> เดี๋ยวเรามาดูเย็นนี้นะ เรามาดูเย็นนี้เราจะเป็นเศรษฐีกัน เอามาดีเอามาดีพวงมาลัยเอามาดี เอามาดีแซ่ตู้เย็นไว้พวงมาลัยนะ มีไหมมีคลิปไหมมีคลิปตอนผมวิ่งจับบัวไหม ใครถ่ายเหรอ ลุ้นพร้อมกันไหม มากมี ช่องฟังใบเฟิร์นมากมี สามสาวดาวซิ่ง ไม่ตอนจนถึงตอนที่ผมไปเอาเขามาเลย ตอนที่ผมวิ่งไปจับเขามาเลย ไปถึงตอนที่ผมวิ่งตามเขา ไปจนจับเขาแหละ อืม ช่องว่างมีเห็นตั้งแต่ต้นยันจบเลยไหม โอ้มาแล้วเฮ้บัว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  บัวเลยนี่ โอ้ยตกใจเบิด จะเอาอะไรลูกของพี่ ห้อยงาไหมอาจี ซิดเอาไปแช่ตู้เย็นเบิ้
อยู่
เช็คปะ
อยู่ไอ้อยู่ ไอ้บ้านไอ้เสือ ฮะ เรามีเบอร์เพิ่นคือกัน เรามีเบอร์เพิ่น
ต้องไปดูแล้วไปดูคลิปในช่องสามสาวกัน ยืมโทรศัพท์หน่อย
อะไรให้ผมทำอะไร ให้ถือให้เสือ
เอาดอกไม้ไปไว้ในนี้ในห้องน้ำ
ไหนไหน ไหนไหน
หัวหานเบิดหรอวะ
อีก2 นาทีเดียว
ในตู้เย็น
มือมันหายไปแล้ว
ในตู้เย็น
นี่หรือโทรศัพท์ ป้าเขาไลฟ์2 ชั่วโมงเลยนะ
เชียว บัว ยังยังยัง
เหตุการณ์มันเกิดแป๊บเดียวเองนะ
ยังไปยังเลย มึงดู อันนั้นยัง
ไหน
อันนั้นบริน้ำเว้ย มันด่าหายเลยน้ำอยู่
ก็ตาหลุดล้ม
ใช่ เอี่ยว
อ้าว นี่หลุดแล้วเหรอ เอามีอ้วนด้วยสงสัย
ทำไม
ใครเอาออกใครเอาออกให้มี่
อ๋อไม่มีใครเห็นหรอก
ดีแล้วดีแล้ว
เห็นแต่ตอน
สงสาร
ขึ้นแล้ว
บ่มีดอกวิ่ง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 ให้แพงกล่องแล้วคน
ไม่มีใครทัน
แล่นี้ เอาตรง เดี๋ยว
เห็นแต่ หัววิ่งลัดเสือเกาะ
เดี๋ยวตอนที่เรียนถนนตัว บัวเนาะ
กอดไปกอดบัวหน่อยไป
อือ
ไปเป็นไร
มั่นใจไหมนี่
มั่นใจ บัวให้กอดจะไป
เจอเจอนะ
ไป ไปกอดบัวหน่อยไป กอดบัวหน่อย
อย่า
อ่า <laughs> เอาเดี๋ยวให้กอดเอากอดนะกอดนะกอดบัวหน่อย
อย่าให้ก่อนเลย
กอดเลย
อย่า
อารมณ์ดีอารมณ์ดี อย่าได้เสีย
หืม
วิ่งชนอะไรจอชนอะไรนอกนะ
หืมหืม
<laughs> อารมณ์ดีก็อารมณ์ดี มีช่องอะไรช่องใบเฟิร์นอีกอะ
ช่อง Elephant Thailand ไอ้อันบัวบานแฟมิลี่นะ
ไม่เห็น
เห็นในตอน
ไป
ไอ้ตอนขึ้นเห็น
เห็นตอน 800,000
เห็นในตอนกลางกำลังสิเรียน
เฮ้ยซื้อสับใหม่เหรอ ฮะ
ใช่
เฮ้ยมีตังค์เนี่ยเท่าไหร่นี่
โอ้ยตังอะไร
เท่าไหร่นี่
ไปตั้งให้เบิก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 หน่อยเบิกหน่อย
4,000 แล้วก็
ช่องใบเฟิร์นใช่ไหม ใช่ไหมครับช่องใบเฟิร์นใช่ไหม
แข่งไปแข่งเด้อนั่นน่ะนั่นน่ะ
เขาที่เขากระบาด
เอาพิมพ์ให้
เออถามมันมา
กลับบ้านก่อนเรา เอกกลับไปเรียนด้วย
ห้องใบเฟิร์นช้างหรือยัง ช้างใบเฟิร์นครับ
ได้ครับเดี๋ยวไปดูครับผม
อาจจะวิ่งไปท่านดอก เพราะว่าเขามาถ่ายบัวบานไปเลย
เออใช่ไม่มีใครทันเพราะเขามาถ่ายตรงบัวหมดเลย
มีปลาพังใบเฟิร์น
มีแต่อันตอนนั้นแหล้ว ตอนเขาเรียน ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลยไงคือท่านเนาะ กินเกงบ่อยหัว กำลังรอไม่ได้
ต้องส่งบัวใช่ไหม บัวไม่ตั้งใจบัวกลัวเสีย เดี๋ยวไปดูตะลุนนะครับ เป็นไงลูกชายวิ่งทำไมไม่วิ่งจับลูกชายล่ะ ฮะ หัวฟูหมดแล้วลูกเขา นี่ดีเลยไม่ปลอบลูกปลอบลูกเลย ไปเดี๋ยวนี้ปลอบลูกเลย ไปปลอบลูกเดี๋ยวนี้เลย ไปเลย
บอบอกรวยแล้วจะหนีไปหาสาว
รวยแล้วจะหนีไปหาสาวอ่ะ เช็ดงานเช็ดงานหน่อยเอ้ย
เด็กกินสมัย
<chuckles>
บ่มีบ่มีบ่มี
เออ
บ่มี
หัวฟูแล้วหัวฟู
บ่มี
อืม ผมมีไม่เห็น
สนุกไหมลูก สนุกไหม
แม่แซวถึงบัวจะไวแต่เสือไวกว่า ตอนนั้นภาพมันสโลว์มากนะผมยังจำได้ ผมวิ่งเขาก็มองหน้าผมนะ ใจหนึ่งเขาก็อยากวิ่งนะ ใจหนึ่งเขาก็ ไม่อยากวิ่ง พอวิ่งไปวิ่งมาวิ่งไปถึงจุดสักพักหนึ่งเขาก็หยุดนะครับผมก็รีบก็เลยรีบ บอกลูกยกขาหน่อยพ่อจะกระโดดก็เลยกระโดดขึ้นครับ เขาหยุดพอไปถึงจุดหนึ่งผมบอกบัวบัวพ่อพ่อบัวพ่อเอง เขาก็หยุด แล้วกระโดดขึ้นเลยครับ สเต็ปเดิม สเต็ปพ่อเหมือนเดิม
หอม
กินแล้วพี่แนน
นมไม่หมดหน้านมไม่กิน
ปูอ
ง่วงนอน
ปูอลาสก้าตัวใหญ่เท่าไหร่ครับส่งมา
เมื่อวานไม่นอนเลยนะ
อืม
นมไหม กินไหม
เออมีนมไหม
กินเหรอไม่เอาให้นะ ไม่เอาให้นะ
ไม่ไว้ใจครับผม คิดว่าเขาไว้ใจผมนะ ก็จากประสบการณ์ที่ผ่านมานะครับ ซื้ออะไร ซื้ออะไร ไป ตังค์อยู่ไหน ไป ไลฟ์ไปซื้อเขาได้ปะ ไอ FC ไหม ฮะ โมโหแล้วเขากินยังไปซื้อมากินได้เหมือนกันวะ ซื้อเขาซื้อน้ำแข็งพาแม่ไปซื้อนะ
แข็งแข็งแข็งถังก็มี
เออน้ำแข็งมันตะเกียบกันเลยน้ำโคกน้ำโคก ถามพี่แกพี่แกกินอะไร
สั่ง ที่จะมาเนาะ
จะไปหาตาลุนกัน ตาลุนตอนนี้อยู่บ้านหนู
ทำไม จะรู้ดิ
FC ค่ะงานหน้า กฐินบิน <laughs> อันนี้แซวกันเล่นๆใช่ไหมเนี่ย <laughs> เท่นะกฐินบินนะเออเร็วกว่าเพื่อนนะ <laughs> เออ รู้จักกฐินติดจรวดไหมครับ 8,000 พ่อ4ตัวป๊อด ขึ้นไงแท้ สิงเอาไปนะครับทีนี้คุณตาคุณยายไม่ได้อยู่นะฮะ ผมก็กินตัวหนึ่ง แล้วก็ควานกินวันหนึ่งตอนเย็น พอตื่นเช้ามาผมเห็นควานอยู่ผมก็เลยให้ควานกินอีก ตัวหนึ่ง แล้วก็ติดผมต้องให้หัวขี่แล้ว ผมจะอยู่ข้างๆก็อยู่ข้างหน้า ควานก็อยู่ข้างๆ <chuckles> ประกบสี่ เออ ต้องมีคนประกบใช่ไหมฮะ ใช่ไอ้เหี้ยอย่ามาทำหน้ามาทำหน้าตาอ้อล้ออีกเฮ้ย เดี๋ยวก็ไปชนอะไรกันเนี่ย นี่ อืม ก็ปล่อยอยู่บ้านก็ไม่เห็นเป็นไรนะ อืมใช่ก็คิดว่าไม่มีอะไรนะ ใช่ก็คิดว่าไม่มีอะไรเหมือนกัน ไม่เป็นไรครับช่างมันเถอะ ก็ ไม่ได้เป็นไรมาก นิดหน่อยๆ พอ ใครจะกินเมลอน อืม จะรุ่นในโซ่เอาปาเจโร่ไปได้ เออ ใครจะกิน บัวจะรีบไปมั่นสาวแต่ก็กลับมาต่อนะครับ กลับมาสานต่อจนเสร็จ แต่ยัง กลับมาทำหน้าที่ตัวเอง ก็จะเอาขึ้นไปใส่กุชชี่ แต่หัวไว้นะเสียงดังปุ๊บ ขอคล้อง หูแล้วจับทันทีเลย บัวไม่ได้อะไรแค่ชอบวิ่งเฉยๆ สระน้ำเสร็จแล้วครับเสร็จแล้ว แต่ว่าจะเสร็จยังไม่เสร็จเอาน้ำเติมได้ก็ถ้าเล่นได้ก็เล่นเลย ต้องเติมน้ำให้มันดูดปูนไปก่อน รักนะลูกบัว รีบเอาเงินไปหาสาว ไม่ทิ้งคอนเซปต์ เอาเงินกลับมานะ ต้องบลเอาอยู่แต่ก็น่ารักนะจะหนีไปหากิ๊กบัวบอกรีบไปตากผ้าซักไว้ บัวทำแม่ใจวายลูกเอ้ย บัวบอกหนูตกใจ ขอพี่หัว เห็นภาพเลยน้องแพร ช้างหายยังไม่เจอเลยสงสาร นะฮะ บัวอยากไปซีเกมแน่นอน บัวทำคอนเทนต์ให้พ่อไม่อยาก
ใครจะกินนมครับ
วิ่งเอาคะแนนไปขอสาว
ใครจะกินนมครับ
<laughs> พี่ขนมบอกไม่ให้คะแนนแล้ว จิกเอาไปขอสาวบัวบอกไม่ได้นะ FC คือคล้องคอบัวแล้วยังไงพ่อเสือพ่อสิงห์ก็เอาไปอ่ะ ถูกไหมแม่ บัวไม่ได้อ่ะ
ครับ
บัวเลยจะเอาเอง
ครับอ่ะ
ได้สักครึ่งหนึ่งก็ยังดีวิ่งหนีก่อนละ ไม่สนใจละ
ผมจุ๊บ
โอ้โห
เหมือนซีเรียสเลยวะ
เงินติดช้างกู้ง่ายให้ไว้ เงินไม่ใช่สีสวัสดิ์นะครับเงินติดล้ออันนี้เงินติดช้าง ผมครับ วินดีเซลจะสู้บัวได้ บัวจะเอาเงินไปเปย์สาวเงินทิพย์บัวบานหอบเงินหนีชักดาบเหรอ วิ่งราวมาลัยตัวเองเหรอบัว ให้ไปในบัญชีนี่แหละ บัวจะรีบไปแทง หวยเดี๋ยวจะบิน บัวบอกจะเอาไปแทงหวยหมดเลย เฮ้ยแต่ว่าเรายังไม่ได้ซื้อหวยนะโซนนี้
ไม่เคยซื้อ บัวแม่กัดไม่ได้
เดี๋ยวว่าสายเปย์ โอ้ยแม่แต่ละคนแซวลูกเก่ง
เรียนเนาะ
สร้อยคอไม่ขาดครับสร้อยคอถอดออก หมดทำให้พ่อแม่ตกใจ ไม่วิ่งไม่ชวนหัวอีกแล้วลูก บัวพ่อเอาใช่ไหม อยู่บ้านกระพือหูไฟวึบวับวึบวับฟาดถก บอกได้เงินแล้วจะรออะไรวิ่งดีครับ ต่อไปต้องขึ้น อันไหนก็ 4คูณ100 แล้วบัวขอ100คูณ100ได้ไหม
พันไปเลย พันคูณพันไปเลย
เย็นนี้แม่ตกใจอีกลูกเฮ้ย หัวเกาะแล้วแต่ไม่อยู่ ซื้อนอนวิ่งมีแต่ใบเทาๆ940 100คูณ100เด็กชายบัวบินเดี๋ยวให้บัวบาน บัวบิน ไม่เดินครับเหาะเอาเลย เพิ่งเข้ามาบัววิ่งเหรอ บัว วิ่งประมาณ ถ้าพูดไปก็ประมาณ ตรงนี้ไปหน้าบ้านนะ เพราะบัววิ่งปุ๊บผมก็วิ่งไปจับประมาณนี้ไปหน้าบ้านแหละ จริงๆจากนี้ไปหน้าบ้านแค่นี้เองไม่ได้ว่า ไปหน้าบ้านนะจากนี้ไปหน้าบ้าน บัวจะกินนม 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 ใครจะกินนม บัวจะกินนม บัวจะกินนม แต่ผมยอมรับว่าผมไวจริงๆนะผมไวกว่า คือ หัวเกาะอยู่อะผมเห็นบัวจะวิ่งปุ๊บผมก็ทิ้งกล้องผมก็วิ่งไป รู้ว่าหลุดจากหัวมา ผมก็เป็นคน ดึงบัวไว้นะ พอดึงบัวไว้เสร็จ หัวขอมาหัวขอมา หัวขอก็รีบขึ้น ขึ้นเสร็จก็ขี่กลับมาแป๊บเดียวจบ ทำงานต่อลูกให้มันเสร็จงาน เฮ้ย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  เฮ้ย เครื่องเสียงดังๆแล้ว เห็นอยู่ 2-3 ครั้งนะตอนนั้น เห็นแบบระแวงหลังเสียวหลังอยู่ประมาณ 2-3 ครั้งอะ ไวพอๆกัน ยังเหลืองานอะไรอีกคะ เหลืองานกฐินนะครับแห่กองกฐินของแม่ๆ เดี๋ยวพรุ่งนี้พาหลวงตาไปเบิกตังค์ ว่ากฐินของ บัวบานปีนี้ได้กี่บาท ได้เท่าไหร่ก็ทำบุญนะก็ทำไปแล้ว 2-3 แสน
กินไหม
แม่ๆช่วยกันทำ
กินไหม ไม่กินเหรอ กินไม่กิน ไม่ลงไหม
อืม
กาแฟไหม กาแฟไหม
อ่ะกาแฟก็ได้ เดี๋ยวเราไปถามความรู้สึกของแม่ๆหน่อย ใจหายไหม มีแม่ๆ2คนที่เห็นกับตา ขอบคุณที่มาช่วยงานนะครับ กับพรุ่งนี้พี่หมีก็รอกฐินของพี่บัวด้วย เป็นไงครับตื่นเต้นไหมครับ
เห็นเครื่องเสียงอ่ะ
อ๋อ
อืมพอดีหันไปปุ๊บไปแล้ว
ไปแล้ว
แล้วก็เห็นคุณตาลินมั้งล้ม
ล้มใช่ไหม
อืมใช่
แกเป็นอะไรมากไหมครับยังไม่ได้ไปหาแกเลย
แผลเปิด อันนี้เป็นแผลอะ
อ๋อเป็นแผล
น่าจะโดนอะไร
ไปโดนไอ้หญ้าเทียมอะครับ
ดำๆๆอะ
เออ
บาด
ขอบ
ก็เห็นว่าพาไปหาหมอ ไปอนามัย
ๆอ๋อ เดี๋ยวค่อยไปดูแก
ใช่เดี๋ยวไม่มีสีสัน
เดี๋ยวมีสีสัน
ใช่สร้างสีสันให้แม่ๆใช่
<chuckles> สร้างสีสันในงานตัวเอง
แบบมันต้องมีอะไรอะไรอย่างเงี้ย
<chuckles> เออ
นิดนึง
อ๋องานช้างมันต้องมีอะไรใช่ไหม <chuckles>
ใช่มันต้องมีอะไร
แซวแซวกันเล่นนะ
จะได้ตื่นเต้น
ตื่นเต้นเปิดเองเลย
แม่ๆได้ตื่นเต้น
เปิดเองเลยสักนิดนึงก็ยังดี
<laughs> อืม
ถ้าพูดไปก็วิ่งจากแค่นั้นนะตรงที่บัวอยู่มานี่เองประมาณนี้แป๊บเดียว
แป๊บเดียว อืม
แล้วก็กลับมาจากตรงนั้นนะ วิ่งแบบฟืด จึ๊บแล้วก็กลับเลย เดินไป
ไปนานแล้ว
อุ้ย
ไกล
อ้าวใครมาป้อนอะไรอยู่ข้างหลังนู่น
กว้าง
นึกว่าเงินด่วน อ๋อชื่อ คือ แต่ในช่องผมมันสะดุดนะตอนนั้นนะจำไม่ได้หรอ จำได้ว่ามันไม่เห็น
มันจุ่มเค้กอยู่
อะไร
โทรศัพท์คุณน่ะมันจุ่มเค้กอยู่
จริงเหรอโทรศัพท์ผมจุ่มเค้กเหรอ
ก็คุณโยนโทรศัพท์ไว้ในเค้กอ่ะ
จริงเหรอผมเนี่ยนะ
เออ
ไม่รู้เรื่องเลย
แล้วมันก็อยู่ในเค้กเสร็จปุ๊บมันก็ขึ้นแบตเตอรี่อะไรนะ
อืม
แบตเตอรี่20%เสร็จปุ๊บพอเขาหยิบขึ้นมาก็ไลฟ์ต่อได้
ควานควาน ควานซุ้มเขียวไปเอาสับปะรด บัวเงินด่วน บัวเงินด่วน เอาจริงไหม ถ้าเขาวิ่งจริงเนี่ยใครก็เอาเขาไม่อยู่นะ ช้างนะจริงๆวิ่งเข้าป่าปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บน่ะ ไม่มีใครเอาเขาอยู่นะ อืม ไม่มีใครเอาเขาอยู่หรอก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมพูดได้แล้วว่า มันเป็น ความเชื่อใจระหว่างคนกับสัตว์นะครับ ความผูกพันที่อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เด็ก อืมอ้าวจะมีจามด้วย ทิ้งให้กินเค้กมิน่าล่ะอ๋อ ฟัง นะครับอย่างไวช้างที่หลุดส่วนมากน่ะ ต่อจะจับได้ต้องใช้เขานิ่งก่อนนะ แต่อันนี้เขา ก็นิ่งไวนะบัวถ้าเขาจะวิ่งจริงๆเนี่ยเอายังไงก็จับไม่อยู่นะ มีชื่อน่ะ วิ่งแล้วก็จับยากสุดในซุ้ม ถ้าวิ่งข้างนอกอ่ะยิ่งจับยากเลย ผมเลย บัว เอาเงินไปฝากสาว แล้วเขาเรียกว่าบัวเงินด่วนนะ ช้างดุงช้างเงินด่วน วันนี้ชื่นนิ่ง นะครับชื่อเขาเราก็รู้นิสัยไงว่าเขาวิ่งก็เลยเอาขวานขี่อยู่ข้างบน งั้นต้องวิ่ง16ไอ้หยา ใบหวยไหมลูกวันนี้อะไร4 คูณ 100ไอ้เหี้ย อืม ไม่จะกู้อ่ะได้ไหม เล่นไฮโลกับบัวไม่ <laughs> บัววิ่งอะไรเล่นไฮโลกับบัวไม่ได้หรอกแบบนี้ไม่ได้เงิน ได้แล้วหนี <laughs> ได้แล้วหนี ที่6ต้องออกแล้วแหละ ยังไงก็รักบัวนะขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนเลยแม่งานวันนี้เรื่องมาได้ดี ผมก็ถ่ายวิดีโอไว้อยู่ เอาปีอาไปเลยปีอาบอ่ะ ปีอาบน้ำอ่ะ ปีอาบน้ำอยู่ไหน ปีอาบน้ำอ่ะ โอเคเดี๋ยวไลฟ์สดใหม่ไป พูดคุยกับแม่ๆดีกว่าสวัสดีครับ